ปาดเรียบร้อย นะครับจะแม่นยำมากถ้าใบไม่คมจริงๆเนี่ย ชิ้นงานตัดหนาๆอย่างนี้รับรองตัดไม่เข้าแน่นอนถ้าตามที่เราเคยใช้มานะผมว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ที่สุดตัว body ของเครื่องนะครับมันสามารถทนอุณหภูมิได้ถึง100กว่าองศาพอทนอุณหภูมิได้เนี่ยการที่เราใช้งานหนักๆมันจะไม่ส่งผลไปถึงพวกฟิวคอยใบตัดไม่ตรงนะเวลาเรากดเครื่องค้างไว้เนี่ยเครื่องมันจะมีอาการสั่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูว่าถ้าเครื่องมันแน่นเครื่องตรงๆใบไม่แกว่งเวลาเรากดเครื่องเนี่ยเครื่องจะนิ่งๆเลยจะไม่มีแกว่งเลยอันนี้คือสุดยอดจะแม่นยำมากนะดูตัดลงมาได้ฉากเวลาเราไปประกอบเวลาเชื่อมมันก็จะออกมาได้ง่ายๆ ปาดเรียบร้อยถ้าใบไม่คมจริงๆเนี่ยชิ้นงานตัดหนาๆอย่างนี้รับรองตัดไม่เข้าแน่นอนแล้วถ้าเครื่องไม่แรงพอนะตัดไม่ได้ ผมใช้มาหลายรุ่นแล้วแนะนำเลย2414 SUMO อึดทนแรงช่างทั่วไปนะของแบบนี้ต้องมี